พชรที่ปรึกษาประธานกสทช.มองอเมริกาจ่อเปิดสงครามไซเบอร์กับ TikTok จีน พชร นริธพันธ์ที่ปรึกษาประธานกสทช.ร่วมงานระดับโลก Gathering นำตัวแทนจากอาเซียนพบสมาชิกสภาคองเกรสผู้แทนประธานาธิบดีสหรัฐมองอเมริกาเตรียมเปิดสงครามไซเบอร์กับ TikTok และจีนพร้อมตอบโต้อย่างรุนแรง วันที่ 5 กุมภาพันธ์ นายพชร นริธพันธ์ที่ปรึกษาประธานกสทช.ได้รับเกียรติเข้าร่วมเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงงาน Gathering The National Prayer Breakfast ซึ่งเป็นการประชุมสำคัญยอและเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานของสหรัฐเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ณ เดอะวอชิงตันฮิลตันกรุงวอชิงตันดีซีโดยสมาชิกสภาผู้แทนสหรัฐได้ให้การต้อนรับบุคคลสำคัญและแขกผู้มีเกียรติจากภูมิภาคเอเชียกว่า 20 ประเทศอาทินายวารุณสุนดราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากประเทศอินเดียรวมถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรฟิลิปปินส์และสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจากมองโกเลียนอกจากนั้นยังมีผู้แทนจากประเทศอินโดนีเซียเนปาลเกาหลี เป็นต้น การได้เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพ Gathering ครั้งนี้นับเป็นภารกิจที่สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับบทบาทประเทศไทยและคนไทยบนเวทีโลกการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในหลากหลายประเทศซึ่งจะช่วยส่งเสริม และสนับสนุนทางสังคมและเศรษฐกิจไทยได้ในอนาคต นายพชรกล่าวอีกว่าในการประชุมครั้งนี้ยังทำหน้าที่นำตัวแทนจากภูมิภาคอาเซียนคือประเทศอินโดนีเซียและเวียดนามเข้าพบนายโรเบิร์ต อาเดอร์โฮสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐและนายจอห์น มูลิน่าสมาชิกสภาคองเกรสอาวุโสทำหน้าที่เป็นตัวแทน นายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเพื่อรับรองแขกผู้เข้าร่วมงานจากทั่วโลกมาเข้าร่วมงาน Gathering อีกด้วย ทั้งนี้ระหว่างการประชุมสภาคองเกรสได้มีการประชุมร่วมหน่วยงานความมั่นคงและมี CEO จากแพลตฟอร์มชื่อดังเข้าร่วมอาทินายโจโซจือ CEO TikTok และนายมาร์คซักเคอร์เบิร์ก CEO และผู้ก่อตั้ง Facebook ที่ต้องยืนกล่าวคำขอโทษต่อหน้าผู้ปกครองเด็กและเยาวชนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์คุกคามต่างๆอันเนื่องจากการใช้โซเชียลมีเดีย การเข้าร่วมงานในสภาคองเกรสครั้งนี้เป็นประสบการณ์การทำงานที่ดีได้เห็นการประกาศแนวทางการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์จากประเทศจีนอาจนำไปสู่การตอบโต้ในอนาคตและมาตรการป้องกันเด็กเยาวชนจากภัยร้ายทางไซเบอร์ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆอย่างจริงจังของสหรัฐและโดยส่วนตัวก็ได้แสดงจุดยืนความเป็นกลางของคนไทยและพร้อมให้ความร่วมมือเป็นเวทีเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบนเวทีโลก นอกจากนั้นนายพชระยังได้เข้าหารือกับนายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันเพื่อหารือแนวทางความร่วมมือเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ความมั่นคงทางไซเบอร์และการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจดิจิทัลก่อนการเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการของดร.ปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศ นายพชระยังได้ใช้โอกาสนี้เข้าร่วมประชุมกับนายจาเรต คานสัน รองผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ คณะกรรมการกลางกำกับกิจการสื่อสารแห่งสหรัฐอเมริกา Federal Communications Commission หรือ FCC ในการพัฒนาระบบป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการนำเทคโนโลยีชัคสเตอร์เพื่อยับยั้งระบบ robocall และโทรศัพท์และส่งข้อความหลอกลวงผู้บริโภคการพัฒนาระบบป้องกัน รวมถึงการขอบคุณความร่วมมือในการให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางการจัดทำระบบเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือที่กสทช.และรัฐบาลได้เร่งดำเนินการให้เกิดขึ้นได้ภายในปีนี้อีกด้วย